ครับ ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับเก็บพระสมเด็จตามตำรานะครับในวันนี้นะครับ เรามี แขกรับเชิญนะครับสองท่านเลยนะครับก็คือมีนะครับคุณสุประชัยนะครับจากที่ SD Scan นะครับแล้วก็ อาจารย์ปัทมกรนะครับจาก UICC นะครับที่ทำเรื่อง มาตรฐาน ISO นะครับต้องบอกกับทุกท่านว่านะครับ ผมเองนะครับ ได้เคยคุยกับหลายท่านไปแล้วว่าจะทำเรื่องของ มาตรฐานนะครับในเรื่องของการศึกษาในการตรวจสอบพระสมเด็จนะครับซึ่งคุยมานานแล้วนะครับถ้าไปดูเนี่ยจะอยู่ในคลิปที่ 41 นะตั้งแต่ 41 มาเลยนะครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องว่านะครับเราจะเดินหน้ากันไปยังไงนะครับโดยที่ในระหว่างนั้นนะครับเราก็มีการพูดคุยนะครับคุณสุภชัยนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยนะครับก็ได้จับมือนะครับ เพื่อที่จะพัฒนานะครับในตัวของ มาตรฐานนะครับในการตรวจสอบแล้วก็รับรองพระสมเด็จนะครับรวมทั้งอุปกรณ์แลบนะครับ ซึ่งต้องบอกว่า มาวันนี้นะครับเราก็จะเห็นโลโก้ข้างหลังนะครับว่าเป็นโลโก้นะครับตัวของนะครับ ISO 9001 นะครับ นั้นก่อนที่จะเข้าสู่เรื่องนะครับ ของพระสมเด็จเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ย ผมมีนะครับแขกรับเชิญก็คือนะครับอาจารย์ปัทมกรนะครับซึ่ง ท่านเป็น ผู้บริหารอยู่ UICC นะครับเดี๋ยวให้ ท่านอาจารย์เรียกอาจารย์บิ๊กแล้วกันนะครับช่วยแนะนำตัวหน่อยครับครับ
ครับ ครับผมก็สวัสดีนะครับผมอาจารย์ปัทมกรนะครับก็ ส่วนใหญ่ก็จะเรียกอาจารย์บิ๊กนะตอนไปตรวจกันเนี่ยนะครับซึ่งทาง UICC เราก็จะเป็นบริษัท ตรวจนะให้การรับรองนะตัวมาตรฐานสากลนะครับโดยที่ทาง UICC เราก็จะ มีสาขาอยู่ทั่วโลกเนาะมีสาขาอยู่ทั่วโลกแล้วก็เรามีการตรวจนะให้การรับรองมาเนี่ยนะถ้าทั่วโลกเนี่ยก็ 30,000 ถึง 40,000 cert ละนะครับก็ ถ้าเป็นในเมืองไทยก็อยู่ที่ประมาณ 1,000นะ 1,000 cert นะครับซึ่งทาง UICC เราเนี่ยจะเป็นCB เป็นเราเรียกเป็น Certified Body นะเป็นผู้ตรวจประเมินให้การรับรองนะครับซึ่งทาง UICC เราก็จะ มีผู้ตรวจประเมินเราอีกทีนึงนะเป็นหน่วยรับรองของ UICC เราจะเป็นเราเรียกเป็น UKAS นะหน่วยงานที่เป็น UKAS ประเทศอังกฤษนะที่เป็นผู้ตรวจ รับรองเราอีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทาง UICC เราก็จะเป็นCB ที่ตรวจให้การรับรองที่เชื่อถือได้อยู่แล้วนะครับ เราก็จะมีลูกค้า ที่มีชื่อเสียงอะเนาะนะในประเทศเราเนี่ย ก็หลายรายอยู่นะหลายๆอยู่นะครับก็ยกอย่างเช่น ไปรษณีย์ไทยนะไปรษณีย์ไทย Distribution นะครับ หรืออย่างอย.เนี่ยนะสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาก็ตรวจกับเรานะครับศรีพยาก่อสร้างเนี่ยคือเราจะมีลูกค้าหลากหลายนะแล้วก็ค่อนข้างเยอะนะค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้ในมาตรฐานนะในการตรวจของเราอยู่แล้วนะครับ
ครับนี่เรียนถามอาจารย์บิ๊กนิดนึงครับว่า
ครับ
ต้องบอกว่าหลายบริษัทเนี่ยนะครับเขา ทำมาตรฐาน ISO เนี่ยบางบริษัททำเพื่อไปเข้าตลาดหลักทรัพย์ก็มีนะครับ
ครับครับ
หรือบริษัทอย่างไปรษณีย์ไทยอย่างเงี้ยนะครับก็เปิดไปรษณีย์ไทย Distribution ขึ้นมาแล้วก็มาเข้ารับรองมาตรฐาน ISO ทั้งที่ บริษัทไปรษณีย์ไทยเนี่ยนะครับมีความชำนาญนะและ มีการทำระบบการขนส่งเนี่ย ที่เรียกว่าเป็น last mile delivery เลยนะครับกว่า100 ปีแล้วแต่อยู่มาเป็น100
อ่าฮะ
ปีเนี่ยทำไมยังต้องมาทำ ISO อีกนะครับ
คือผมชี้แจงอย่างนี้นะครับคือ การที่เราจะบอกว่าองค์กรเราดีหรือองค์กรเรา มีความเป็น professional เนี่ยนะคือบางอย่างเนี่ยเราจะบอกตัวเราเองอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ นะอยู่ดีเราจะไปบอกว่าตัวเราเองตัวฉันดีนะตัวผมดีนะของผมมีมาตรฐานนะแต่เป็นการที่ตัวเราเองบอกตัวเราเองไงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการตรวจรับรอง ISO เนี่ย ISO จะเป็นมาตรฐานสากลนะผมใช้คำนี้เนาะ ISO 9001 เนี่ยนะที่ทาง SD สแกนได้จะเป็นมาตรฐานสากลนะซึ่งทั่วโลกยอมรับนะครับเราจะ นำข้อกำหนดหรือนำตัวมาตรฐาน ISO เนี่ยไปใช้ที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยจะใช้ข้อกำหนดเดียวกันนะเป็นมาตรฐานเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทั่วโลกเขาถึงได้ยอมรับนะครับรวมไปถึงตัวข้อกำหนดของตัว ISO 9001 นี้เนี่ยนะครับ จะเป็นการสร้างความมั่นใจนะผมใช้คำนี้เนาะเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าหรือผู้ที่เข้ามาใช้บริการเนี่ยนะครับ มั่นใจได้ว่ากระบวนการทำงานที่องค์กรที่ได้รับ ISO เนี่ยนะฮะ มีมาตรฐานในการทำงานที่น่าเชื่อถือนะมีมาตรฐานในการทำงานที่ชัดเจนนะมีการกำหนดวิธีการทำงานที่ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ทั่วโลกเขาถึงได้ยอมรับในตัวมาตรฐานของ ISO ตัวนี้ นะเพราะมีการควบคุมกระบวนการทำงานที่ชัดเจนตัว ISO 9001 นี้เนี่ยจะเป็นมาตรฐานเรื่องคุณภาพ นะเป็นด้านคุณภาพในการทำงานฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นบริษัท ใหญ่โตมากแค่ไหนนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยนะเกือบทุกที่เขาก็ จะตรวจกันตรวจขอการรับรองในระบบนี้กันนะฮะ
ครับอันนี้ถามอาจารย์บิ๊กอีกสักเรื่องหนึ่งนะก็คือ ให้ดูง่ายๆครับอย่างอย.เนี่ยนะครับที่มารับรองกับอาจารย์บิ๊กเนี่ยนะครับจะต่างกับไปรษณีย์ละนะไปรษณีย์ก็คือเรารู้แล้วว่าเขาเป็นมืออาชีพแต่อย.เองเนี่ยเป็นผู้ที่ไปรับรองอย.ให้คนอื่นอีกทีนึงอีก นะครับอย.เนี่ยไปรับรองอย.ให้กับคนอื่นแต่อย.เองเนี่ยก็ต้องมาทำ ISO เช่นเดียวกันอันนี้
ครับ
อย.เองจะได้ประโยชน์อะไรจากตรงนี้แล้วคนที่ใช้บริการอย.จะได้ประโยชน์อะไรครับ
ก็อย่างที่ผมได้แจ้งไว้ตั้งแต่เมื่อสักครู่นี้เนาะนะฮะคืออย่างอย.เนี่ยเขาก็จะมีขั้นตอนในการทำงานที่ค่อนข้างใหญ่ค่อนข้างซับซ้อนนะครับแล้วก็ มีคนที่เกี่ยวข้องในระบบการทำงานของเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่อย.ตรวจขอการรับรองมาตรฐาน ISO เนี่ยนะครับ เป็นการควบคุมการทำงานของเขาว่าการทำงานของเขาเนี่ยจะมีมาตรฐานหรือมีขั้นตอนที่ชัดเจนนะเขามีการกำหนดวิธีการของเขาไว้นะครับในการควบคุมการทำงานของเจ้าหน้าที่นะภายในองค์กรเขาอีกทีหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัวช่วยที่จะให้ทางผู้บริหารนะท่านตรวจสอบหรือมีการ เช็คขั้นตอนการทำงานได้ง่ายขึ้นนะฮะในเรื่องของการทำงานที่ใหญ่ในระดับของเขา
ครับอันนี้ ผมขอกลับมาคุยกับคุณสุภชัยบ้างนะครับต้องบอกว่า
ครับผม
ตั้งแต่ตอนที่ผมชวนคุณสุภชัยบอกเอ๊ะเราน่าจะมาทำ ISO นะครับในเรื่องของพระสมเด็จกันเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าต้องบอกว่าพื้นฐานเดิมทีเนี่ยนะครับ SD Scan เนี่ยก็คือเติบโตมาจาก MNT ซึ่งเป็นกลุ่มบริษัทที่ทำพวกอุปกรณ์เครื่องมือนะครับในการตรวจวัดอยู่แล้วแต่ว่าจะอยู่ในกลุ่มพวกอัญมณีและทอง ตอนนั้นเนี่ยหลังจากที่คุยกันตรงนี้นะครับจะได้เล่าให้ทุกคนได้ทราบว่า ฟังแล้วรู้สึกไงบ้างตอนที่ชวนมาทำครับ
ก็ เริ่มแรก เราก็ต้องการแบบที่อาจารย์มาชวนนะครับ ว่าจะทำ ระบบ ISO เนี่ยนะครับ เราก็ ดูแล้วว่า ความเป็นไปได้น่าจะมี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าทำได้มันก็อาจจะเป็น คนแรกเลยมั้งครับของโลกก็ว่าได้ที่ว่าทำเกี่ยวกับเรื่องของ ISO พระเนี่ยครับตรวจรับรองพระอะไรพวกนี้นะครับ ก็เลย ลองดูเราก็เลยมาลองทำดูว่า กระบวนการในการตรวจรับรองพระเนี่ยเป็นยังไง นะครับ
นะครับ
ครับผม
ต้องขอบคุณมากครับก็ <coughs> โดยประเด็นนะครับเดี๋ยวค่อยถามอาจารย์บิ๊กนะก็คือว่า โดยตัวของ cert ตอนนี้ที่เราทำนะครับก็ต้องบอกว่า ผมเองนะครับคุณสุชัยเองเนี่ยก็ เรียกว่าจับมือกันทำเลยนะครับ ใช้เวลาเตรียมความพร้อมเนี่ยเป็นปีนะครับในการทำมาตั้งแต่เราไล่เรื่องอุปกรณ์เครื่องมือหาค่าต่างๆมานะครับก็ ทำกันมาเรื่อยนะครับโดย cert ตัวนี้นะครับที่ได้เนี่ยชื่อของเรานะคือ Certification Standard for พระสมเด็จ Amulet นะครับ and Provide Laboratory Equipment and Tool for Certification Standard for พระสมเด็จ Amulet นะครับซึ่งพูดง่ายๆว่าเป็นตัวที่เป็น Cert ที่เป็น standard ในเรื่องของการตรวจมาตรฐานพระนะครับ อันนี้ต้องย้อนกลับมาถาม ทางอาจารย์บิ๊กบ้างครับว่า ในวงการมาตรฐาน ISO เนี่ยเคยเห็น cert ลักษณะชื่อนี้ไหมนะครับ
คือถ้า ผมชี้แจงอย่างนี้ฮะในการตรวจของการรับรองเนาะนะครับมันจะมีส่วนนึงที่สำคัญเนี่ยเราจะเรียกว่า scope นะ scope คือขอบเขตขอบข่ายในการตรวจของการรับรอง นะครับ
ครับ
ถ้าให้ระบุว่าเป็นพระสมเด็จเลยเนี่ยที่ผ่านมายังไม่เคย นะยังไม่เคยเจอนะครับแต่ก็ต้องทำความเข้าใจอย่างหนึ่งว่าถ้าเป็นห้องแลบเนาะนะถ้าเป็นห้องแลบเนี่ยนะห้องแลบหลายๆที่เนี่ยเขาก็มีการตรวจขอการรับรองอยู่แล้วนะครับแต่ก็จะไม่ได้ระบุ
ครับ ครับ
เจาะจงหรือระบุเป็นสโคปที่เป็นการตรวจสอบหรือเป็นการควบคุมเพื่อจะเน้นไปที่พระสมเด็จเลยโดยตรงเนี่ยอันนี้ยังไม่เคยเจอก็จะมีของทาง SD Scan เนี่ยฮะที่เพิ่งมาเจอ
นะครับ
ครับ
ครับอันนี้ กลับมาถามคุณสุภชัยนะครับพี่วิกด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่าหลายคนเนี่ยบางทีไม่เข้าใจนะครับมองว่า ISO เนี่ยเอ๊ะเป็นที่เฉพาะอุปกรณ์ไหม นะครับว่าถ้ามีเครื่องเหมือนกับที่ SD Scan ปุ๊บเนี่ยผม ก็น่าจะเป็น ISO เหมือนกันบางคนเข้าใจแบบนี้นะครับใช้เหมือนกันอันนี้เลยต้องย้อนกลับมาถามทางอาจารย์บิ๊กนะครับว่า
ครับ
ในภาพของ ISO เนี่ยมันไม่ได้ เฉพาะอยู่แค่ตรงนี้มันมีมุมมอง ในมิติไหนบ้างเนี่ยครับ
คือ ถ้าผมทำความเข้าใจคำถามของอาจารย์โจ๊กนะก็คือไม่ได้หมายความว่าซื้อเครื่องที่หน้าตาเหมือนกันไปแล้วเอาไปใช้เนี่ยหมายความว่าจะได้การรับรอง ISO นะไม่ใช่ นะไม่ใช่คือการรับรองมาตรฐาน
นะครับ
ISO เนี่ยเป็นการรับรองตัวกระบวนการนะกระบวนการในการทำงานนะครับตัวเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆที่เราไปใช้เนี่ยอันนั้นคือส่วนหนึ่งที่เราต้องมีการควบคุมนะครับแต่สิ่งสำคัญกว่านั้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของขั้นตอนละขั้นตอนนะกระบวนการในการดำเนินการในการทำในการเทสในการทดสอบนะในการควบคุมนะครับซึ่งมันยังมีสิ่งที่นอกเหนือจากตัวแค่เครื่องมือว่าเป็นรุ่นเดียวกันหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะยังนอกเหนือจากนั้นอีกเยอะ
ครับ ครับ
นะอีกเยอะไม่ได้หมายความว่าใช้เครื่องเดียวกันแล้วเอ้ยที่นี่ได้
ครับ
ISO แล้วหมายความว่าเขาต้องได้ ISO ด้วยอันนี้ไม่ใช่นะคนละเรื่องกันครับ
ครับ
อ่ะ
ครับ นะครับคราวนี้ กลับมานะครับก็อันนี้ก็เล่าคร่าวๆนะครับในส่วนตัวเองเนี่ยทาง SD Scan นะครับกับคุณสุภชัยเองเนี่ยตลอดระยะเวลาที่เราทำมานะครับต้องบอกว่า ต้องถามเลยนะครับส่วนใหญ่ถ้าเป็นเรื่องเครื่องมือเนี่ยจะหนักไปทางคุณสุภชัยนะครับถ้าเป็น เรื่องที่เป็นทางพระอะไรเนี่ยจะหนักมาทางผมนะครับต้องบอกว่าทำมาเนี่ยนะครับในการที่ต้องเอาเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยนะครับไปทำการ
ครับ
cert นะครับไปทำการรับรองเนี่ยนะครับมีความยากลำบากมีความหนักใจอะไรไหมครับ ตอนที่ทำมา
ก็ส่วนใหญ่ เครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยมันก็จะมีที่รับรองกันอยู่แล้วนะครับ เรื่องความหนักใจของไอ้ตัวที่ว่าจะเอาเครื่องมือไปตรวจรับรองอะไรพวกนี้ไม่มีครับสบายๆครับผม
นะครับโอเคครับทีนี้
ครับ
<coughs> ถามทางอาจารย์บิ๊กอีกนะครับก็คือ
ครับ
คราวนี้ตอนนี้เนี่ยครับเราตรวจกันทางนี้แล้วเนี่ยนะครับตอนนี้ ขั้นตอนความก้าวหน้าเนี่ยมันไปถึงไหนแล้วครับในการดำเนินงานตรวจรับรองมาตรฐาน ISO ของ SD Scan นะครับ
ครับก็ ทาง SC Scan ได้ดำเนินการตรวจนะจบผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะแต่ขั้นตอนตอนนี้เนี่ยยังอยู่ในช่วงของการประสานงานกับทางเมืองนอกนะครับเพื่อจะส่งใบ cer ตัวจริงมาให้ นะก็จะใช้เวลาในระดับหนึ่งประมาณสักเดือนหนึ่งเดือนหรือ2เดือนนะเพราะเราก็ตรวจผ่านไปได้ในระยะเวลาหนึ่งละนะครับแต่หลังจากนี้ไปเนี่ยนะก็เราจะต้องมีการตรวจติดตามกันทุกปีอยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะต้องมีการตรวจติดตามทุกปีคือเราไม่ได้หมายความว่าตรวจผ่านไปเรียบร้อยปั๊บโอ้ดีใจได้ใบ
ครับ
cer กันแล้วก็จบแล้วก็ไม่ใช่นะ
ครับ
เราต้องมีการตรวจนะตรวจประเมินเข้ามาเยี่ยมชมนะในการทำงานเราเนี่ยว่ายังมีมาตรฐานอยู่เหมือนเดิมไหมเนี่ยเราต้องตรวจกันทุกปี
ครับ
นะ
ครับ
เพื่อดูความต่อเนื่องแล้วก็ดูระดับของมาตรฐานของเราว่าเรายังได้มาตรฐานอยู่เหมือนเดิมไหมนะมีการพัฒนาการทำงานให้ มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นด้วยหรือเปล่านะประมาณนี้ครับ
ครับ
ครับผม
ครับ ทีนี้ถาม อาจารย์บิ๊กครับว่าในกรณีที่เรามีการทำตรงนี้แล้วเนี่ย เมื่อ ถึงเวลาที่มันสู่การเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษแล้วนะครับแค่นี้ เกิดกรณีที่ว่ามีต่างชาติสมมติได้ดูมั่นใจในกระบวนการเนี่ย ทิศทางในอนาคตเนี่ยมันจะลักษณะมันจะเป็นแนวไหนต่อไปได้ถ้าพูดใน
อ๋อ อ่าฮะ
international
ครับครับคืออย่างที่ผมได้แจ้งไว้เนาะคือทางต่างชาติเนี่ยนะทั่วโลกเนี่ยเขาก็รู้จักตัวมาตรฐานตัวนี้อยู่แล้วนะครับคือถ้าสมมติว่า
ครับ ครับ
ต่างชาติมาดูเนาะว่าเอ้ยเราได้มาตรฐานแล้วก็เป็นห้องแลบที่ได้การรับรองเนี่ยนะครับเผลอๆจริงๆอาจารย์โจ๊กอาจจะมีการไปเปิดสาขาที่เมืองนอกก็ได้นะ
อ๋อครับ
เขาก็น่าจะมีโอกาสที่จะไปเผยแพร่นะพระสมเด็จเราที่ต่างประเทศก็ได้ นะฮะก็เพราะว่ายังไง เมืองนอกเนี่ยนะฝรั่งหรือจริงๆไม่ใช่แค่เฉพาะทางฝรั่งนะทางโซนเอเชียเราเนี่ยเราก็มีความมั่นใจในตัวมาตรฐาน ISO อยู่แล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถไปเปิดที่เมืองนอกได้นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถึงแม้จะไปเปิดสาขาที่เมืองนอกนะอาจารย์ก็ต้องมีการตรวจใหม่ด้วยเหมือนกันคือจะไปเปิดสาขาที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะก็ต้องมีการไปตรวจนะไปตรวจประเมินที่นั่นด้วยนะฮะ
ครับ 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 นั่นหมายความว่าในตัว ISO ที่เราคุมเป็นระบบเนี่ยนะครับ ก็คือให้ทุกคนได้ฟังว่า มันสามารถที่จะขยายผลต่อได้นะครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าต้องอยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ในกรอบกติการะบบเดียวกัน มีตรวจสอบเหมือนกันนะครับ
ถูกต้องถูก ครับ
คล้ายๆกับว่าจะเปิดที่ไหนปุ๊บเนี่ย สมมุติว่ามีอยู่ที่ จีนอเมริกาเนี่ย
ครับ
เข้าไปเนี่ยก็เปรียบเสมือนเข้าที่ประเทศไทยที่ซีสแกนหมดอยู่ตรงไหนได้
อ่า ใช่ใช่ concept ต้องเป็นอย่างนั้นครับผมอ่า
นะครับ ทีนี้ ถ้าเราพูดไปอย่างนี้นะว่า SD Scan เนี่ยเราทำเรื่อง ISO มาตรฐานนะครับในเรื่องของพระสมเด็จแล้วก็ lab นะครับ มันย่อมมีหลายคนเนี่ยถามเข้ามาเยอะแน่นอนนะครับคราวนี้เราจะต้องบอกแผนในระยะแรกนะครับ เดี๋ยวเรียนถามคุณสุภชัยด้วยกันนะครับจริงก็รู้ข้อมูลเท่ากันนะครับ ว่า
ครับผม
ให้คุณสุภชัยตอบบ้างนะครับ ว่าในระยะแรกนะครับในระยะแรกของเราเนี่ยนะครับเรา
ครับ
ทำอะไรกันบ้างครับ
ครับผมก็ในระยะแรกเนี่ยนะครับเราก็จะ ทำเรื่องเกี่ยวกับการอบรมการใช้เครื่องก่อนการใช้เครื่องไม้เครื่องมือก่อน นะครับการออกใบ cer หรืออะไรพวกนี้เนี่ยอันนี้เป็น step ต่อมานะครับอันดับแรกเลยก็คือ ทำยังไงก็ได้ อบรม ความรู้เกี่ยวกับการใช้เครื่องนะครับให้คนที่เข้ามาจะใช้เครื่องตรงนี้เนี่ยนะครับมีความรู้ก่อนที่จะมาใช้ห้องปฏิบัติการจริง นะครับ
ครับก็ผมเสริมนะครับก็นั่นก็คือในระยะแรกนะครับ ต้องบอกว่าเราจะยังไม่ทำธุรกิจเสิร์ฟพระใช้คำนี้เลยนะครับ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยคือจะจัดอบรมนะครับ แล้วก็ จะมีความรู้นะครับ ก็คือทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัตินะครับ ในเรื่องของพระสมเด็จนะครับ ประวัติศาสตร์ ต่างๆนะครับ แล้วก็เรื่องของ การใช้เครื่องมือนะครับ พวกนี้จะอบรมนะครับใช่เพราะว่าตอนที่เราระบุเข้าไปในเรื่องของการใช้เครื่องนะครับผู้ที่จะมาใช้แลบนี้นะครับ ก็จะต้องมีความรู้เป็นผู้เชี่ยวชาญที่ผ่านการทดสอบนะครับ มีจำนวนชั่วโมงมีการอบรมพร้อมเลย นั่นหมายความว่าใน SD Scan นี้นะครับ โดยมาตรฐานที่เราได้เนี่ยก็คือ เหมือนก็จะเป็นที่ที่ ตามประโยคข้างหลังครับ ก็คือเป็นศูนย์การเรียนรู้เป็นหลักนะครับ ในระยะแรกนะครับ
ครับ
โดยที่อุปกรณ์เครื่องมือนะครับ มีอะไรบ้างครับต้องถามคุณสุภชัยครับ
ก็จะมีอุปกรณ์ที่ ตอนนี้ที่ เราขึ้นทะเบียนไว้นะครับก็จะมี เครื่องสแกนแน่นอนแหละนะครับ 1เครื่องสแกน2จะเป็นกล้องกำลังขยายสูงนะครับ3ก็จะมีเป็นแม่เหล็กแรงสูง
ครับ ครับ
นะครับ4ก็จะเป็นพวก
ครับ
เครื่องชั่ง
ครับ
นะครับแล้วก็จะเป็นเวอร์เนียร์สำหรับวัดขนาด
ครับ
นะครับแล้วก็กำลัง สั่งซื้อเครื่องสแกน3มิติอยู่ นะครับกำลังรอการนำเข้ามาอยู่ ครับผม
นะครับ ต้องบอกว่าซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ มันมีกระบวนการที่เขียนไว้หมดแล้วนะครับแล้วก็ผู้ที่ใช้เนี่ย ไม่ได้ว่าแค่นี้นะมันก็จะมีหลักการในการประเมินนะครับว่า พระที่เข้ามาเนี่ยจะมีเกณฑ์การประเมินยังไงบ้างอิงตามไหนบ้างนะครับแล้วก็จะมีระดับความน่าเชื่อถือซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็มีการเขียนระบุขั้นตอนการทำงานให้หมดนะครับ รวมไปจนถึงอันนี้อาจารย์บิ๊กก็จะรู้ดีนะครับก็จะรวมไปจนถึงเรื่องของ การประเมินความพึงพอใจผู้ที่เข้ามาใช้บริการด้วยนะครับ
ครับใช่
ซึ่งลักษณะเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้ ถามอาจารย์บิ๊กอีกนิดนึงนะครับว่า
ได้ครับ
ใน พูดถึงเรื่องของ ตัว ISO แล้วเนี่ยนะครับถามว่า ใน ปัจจุบันเนี่ยนะครับอัตราการเติบโตของผู้ที่เข้ามาทำ ISO เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ผมต้องชี้แจงอย่างนี้ครับว่าคือ เนื่องจากว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับก็จะมีบริษัทเปิดใหม่ทยอยก็เปิดใหม่เรื่อยๆเนาะนะรวมไปถึงล่มสลายไปก็มีเรื่อยๆนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย
ครับ
แนวโน้มก็จะมีการตรวจนะเพื่อขอการรับรอง ISO เนี่ยก็เพิ่มมากขึ้น นะเพิ่มมากขึ้นในหลายๆธุรกิจนะครับในหลายธุรกิจ
ครับ
รวมไปถึงในหลายๆธุรกิจเนี่ยนะตัวมาตรฐานสากล นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องจำเป็นของเขานะคือ ในการทำงาน ของบางธุรกิจเนี่ยนะถ้าหากไม่ได้ตรวจ เพื่อได้การรับรองเนี่ยก็อาจจะ ดำเนินกิจกรรมของเขาต่อเนี่ยอาจจะไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับอย่างเช่นในบางธุรกิจที่มีการส่งออกอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับในเรื่องของการส่งออกเนี่ยปลายทางเนี่ยที่อย่างที่บอกไปว่าเป็นนานาชาติอะเนาะนะต่างประเทศเนี่ยนะเขาก็มีความต้องการที่จะให้มีการรับรองนะตัวมาตรฐานนะเพื่อให้มั่นใจได้ถึงสินค้าแล้วก็บริการที่เราส่งให้เขาครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะ สำหรับในยุคนี้นะเรื่องของตัวมาตรฐานครับ
ครับ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าจริงๆเนี่ยอยู่ในโลกยุคการแข่งขันนะครับเราอยู่เหมือนเดิมไม่ได้ละเพราะว่า เวลาทำอะไรก็ตามครับลูกค้าก็ดีใครก็ดีก็จะต้องมีคำถามเกิดขึ้น ว่า เอ๊ะจะเชื่อได้อย่างไรใช่ไหมครับว่าคุณทำแบบนี้มันมีหลักเกณฑ์มีหลักการอะไรมี
ครับ ใช่ใช่
แบบการทำงานยังไงแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าทุกครั้งที่ทำเนี่ยใช่ไหมครับว่า
ครับ
มันการควบคุมที่เหมือนกันหมด
ใช่ใช่ใช่
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าอันนี้ที่ผมพูดส่วนหนึ่งก็เพราะว่า
นะ
ส่วนหนึ่งผมก็อยู่กับมาตรฐานมาเหมือนกันนะครับก็ทำกับมาตรฐานมาเหมือนกันนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ไปอยู่ฝั่งโลจิสติกส์จะมากกว่าอย่างที่อาจารย์บิ๊กพูดถูกต้องเลยครับ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยคือแค่ว่า ประสิทธิภาพมันเท่ากันหมดแล้วล่ะ มันก็ต้องมาวัดกันที่มาตรฐานแหละ ว่าตกลงเนี่ย ผู้ที่ใช้บริการเขาก็จะต้องเลือกสิ่งที่มีมาตรฐานอะไรเป็นแบบนี้นี่คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นหลักสากลนะครับของโลก
ครับ
อันนี้ ต้องถาม คุณสุชัยเพิ่มเติมนะครับว่า จากนี้ไปเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมก็ต้องมาเซตเรื่องของการทำอบรมแต่ว่าช่วงนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของโควิดนะครับ
ครับ
มันก็ อาจจะต้องเบรกหรือพักไปนิดนึงก่อนนะครับแต่ว่าในเบื้องต้นนะครับเราก็อาจจะมีการ ทำรายการแบบนี้แนะนำความรู้นะครับที่เราเอามาใช้เอา
ครับ
ISO เนี่ยเข้ามาใช้กับกระบวนการของเรานะครับทำรายการให้กับหลายๆท่านได้ดูเป็นไปเบื้องต้นก่อนที่จะทำการอบรมนะครับ
ครับ
คราวนี้ ต้องถามคุณสุภชัยว่าใน แนวทางการดำเนินของ SD Scan เนี่ยนะครับ มีแนวโน้มที่จะ เพิ่มเติมนะครับเทคโนโลยีหรือว่ากระบวนการอะไรที่มันจะทำให้ชัดเจนมากขึ้นอีกไหมครับ ในส่วนของอุปกรณ์เครื่องมือ
ในส่วนของอุปกรณ์เครื่องมือก็ ทางบริษัทก็พยายามจะหาเครื่องมือที่มัน support กับ ธุรกิจเนี่ยนะครับในการ cert ในการตรวจอะไรพวกนี้ให้มันมีมาตรฐานขึ้นเพิ่มขึ้นมานะครับ
ครับคราวนี้กลับมา ถามอาจารย์บิ๊กนะครับ
ครับ
ว่า อย่างนี้กรณีที่เราทำไปเนี่ยเรามีการ เพิ่มเติมพัฒนาอุปกรณ์เครื่องมือเนี่ยเราก็ยังสามารถ ปรับแก้เข้าสู่ในกระบวนการ ISO ได้
ถูกต้องถูกต้องถ้าในกรณีที่อย่าง คุณสุภชัยเอาเครื่องตัวใหม่ๆเข้ามาเนาะนะฮะ
ครับผม
เราก็ต้องมีการกำหนดวิธีการในการทำงานในการใช้เครื่องมือนะครับให้ชัดเจนว่าเรามีขั้นตอนอะไรบ้างนะมีกระบวนการยังไงบ้างนะครับมีการพิจารณายังไงบ้างหรือแม้แต่มีการ ดูแล maintenance นะบำรุงรักษานะตัวเครื่องไม้เครื่องมือเหล่านั้นยังไงนะครับเรื่องของการสอบเทียบเรื่องการ calibrate เครื่องมือเพื่อให้มั่นใจ ในความแม่นยำนะของการแสดงผลเนี่ยนะฮะเราก็ต้องมีการกำหนดให้ชัดเจนเหมือนกันนะฮะ
ครับซึ่งประเด็นนี้นะครับที่ต้องถามเพราะว่านอกจากเราจะมีการ ต้องกำหนดสอบเทียบ คาลิเบรตเครื่องมือแล้วเนี่ยนะครับในตัวของผู้ใช้นะครับที่เราเขียนไปเนี่ยนะครับผู้ที่เขาเรียกว่าผู้ที่มีความสามารถที่จะสามารถใช้อุปกรณ์ได้เนี่ยก็ต้องมีการอบรมด้วย
อ่าครับ
นะครับ ก็คือไม่ใช่ว่าเราเอาอุปกรณ์ไปตั้งนะครับแล้วก็ใครก็ได้ นะครับที่จะเข้ามาใช้แล้วจะเข้ากระบวนการนะครับซึ่งผู้ที่ใช้เนี่ยก็คือจะต้องมีความรู้มีความเข้าใจนะครับในการใช้เครื่องมือซึ่งเราก็จะมีกระบวนการการอบรม
ใช่
อันนี้เนี่ยมันก็ เป็นลักษณะเดียวกับการ สอบเทียบอุปกรณ์ใช่ไหมครับอาจารย์บิ๊ก
ครับก็ จะเป็นการสร้างความมั่นใจว่าคนที่ใช้เครื่องมือเนี่ยมีความเข้าใจในการใช้งานเนาะแล้วก็จะส่งผลทำให้ ตัวผลจากการทดสอบหรือการเทสที่ได้เนี่ยนะมีความแม่นยำได้มากขึ้นนะครับคือถ้าเราไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเครื่องเลยและอยู่ดีไปใช้เนี่ยนะฮะความแม่นยำหรือผลที่ออกมาเนี่ยมันก็อาจจะไม่เป็นจริงตามอย่างที่ควรจะต้องเป็น นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรื่องการอบรมความเข้าใจเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะที่มีการกำหนดอยู่ในข้อกำหนดของ
ครับ
ISO ด้วยเหมือนกันฮะ
ครับ ครับนอกจากเรื่องของเครื่องแล้วนะครับที่เราอบรมเนี่ยเราต้องมีความรู้เรื่องพระด้วย <laughs> นะครับก็จะมีความรู้เรื่องพระมีความรู้ใน เรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมวลสารก็ดีนะครับเรื่องของลักษณะของพระในที่ว่าตำราเรื่องของพิมพ์นะครับประวัติความเป็นมาทั้งหมดเนี้ย มีเป็นองค์ประกอบด้วยเพราะเนี่ย มิฉะนั้นเนี่ย พอเข้ามาใช้ปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่ทำให้กระบวนการนั้นน่าเชื่อถือ นะครับอันนี้ก็คือ พยายามที่จะอธิบายนะครับให้กับหลายๆท่านได้ฟังนะครับเพราะฉะนั้นนี้เราทำเป็น คลิปใน YouTube นะครับเดี๋ยวในอนาคตนะครับอาจจะทำ ครบ3คนนะครับแล้ว ก็ ไลฟ์ผ่าน Facebook เผื่อมีคำถามสด <laughs> นะครับ ก็จะช่วยตอบคำถามนะครับก็ครับยังไงนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทาง อาจารย์บิ๊กมากนะครับทางคุณสุภชัยด้วยนะครับที่เป็นกรรมการที่สแกนนะครับที่ เสียสละเวลานะครับแล้วก็เบื้องต้นเนี่ยเราคุยกันในลักษณะของเป็นภาพกว้างนะครับให้กับผู้ที่ติดตามรายการและก็สนใจเรื่องพระสมเด็จนะครับได้รับรู้ข้อมูลว่าตอนนี้เนี่ยทาง SD Scan ก็ดีนะครับผมเองก็ดีเนี่ยนะครับทำอะไรกันอยู่แล้วก็ได้ความรู้ทางด้านของอาจารย์บิ๊กในเรื่องของISO ด้วยนะครับต้องขอบคุณอาจารย์บิ๊ก UICC ด้วยนะครับผมครับ
ครับครับยินดีครับ
คุณเชิญนะครับ ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ